คราวนี้ข้อ3ค่ะ ข้อ3เอาเลขที่ อยู่ไหมอ่ะ12ก อ่านโจทย์ข้อนี้ให้หน่อย
เหตุการณ์ที่ตระกูลหนึ่งมีบุตรหลานกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษา 4 คน โดยไม่มีคนใดที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีที่1 3 และ 6 ค่ะ
โอเคไม่ได้อยู่1 3 6แปลว่า หมายถึงว่าโดยไม่มีคนที่อยู่ม.1 ม.3 ม.6ใช่ไหมคะแปลว่ามัธยมนี่เราก็จะนับว่าบุตรหลานมีอยู่4คนใช่ไหมล่ะ มีอยู่4คน ใช่ไหมคะแปลว่าคนที่หนึ่ง ก็จะอยู่มอะไรได้ล่ะม.2ม.4 ม.5ใช่ไหม3มใช่ไหมคะ3มแล้วก็คนที่2ก็จะ อยู่ได้ใน3มนี้ถูกไหม ใช่ไหมคะ3มนี้ จับคูณกันทั้งหมด NE ของข้อนี้จะตอบ
สาม
81
81
81ใช่หรอ ใช่ คือมันตัวเลขไม่เยอะเราก็คูณเลยค่ะเราไม่ต้องติดกำลังไว้3กำลัง4ก็81มันก็คูณได้ง่ายๆนะ ถูกไหมถูกกันไหมเนี่ย ทำถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ถูกเนาะ มาข้อ4ค่ะอยากได้ยินเสียงผู้ชาย4กอยู่ไหมอ่ะ อ่านหน่อย
ครับผม
อ่านเลยลูก
เหตุการณ์ที่ขึ้นและลงลิฟต์ประเภทเดียวกัน จากการขึ้นและลงลิฟต์ซึ่งมีทั้งหมดสามประเภท ได้แก่ ลิฟต์โดยสารสี่ตัว ลิฟต์รถบรรทุกลิฟต์บรรทุกสองตัว แล้วก็ลิฟต์บรรทุกกึ่งโดยสารหนึ่งตัวครับ
โอเค ในที่นี้ลิฟต์ เขาเรียกว่าอะไรนะลิฟต์ชนิดเดียวกันประเภทเดียวกันมันมีอยู่3ประเภทเนาะแปลว่าเขาให้ขึ้นแล้วก็ลง การขึ้นแล้วก็ลงเนี่ย มันขึ้นลิฟต์ ชนิดไหนก็ต้องลงลิฟต์ชนิดนั้นใช่ไหมล่ะ เราก็จะแบ่งเป็น3แบบตามลิฟต์เขานั่นแหละลิฟต์ บรรทุก กึ่งโดยสาร ใช่ไหมคะลิฟต์โดยสารเนี่ยคือเขาจะต้องขึ้นแล้วก็ลงเนาะ ลิฟต์โดยสารมันจะมีอยู่4ตัวใช่ไหมคะเขาก็จะขึ้นได้4วิธีแล้วก็ลงได้4วิธีใช่ไหมล่ะ จะเป็น4คูณ4ก่อน ใช่ไหมคะ4 4 16เสร็จแล้วลิฟต์บรรทุก มีแค่2ตัวเขาก็จะขึ้นได้ใน2ตัวนี้แล้วก็ลงใน2ตัวนี้ ก็คือลิฟต์ชนิดเดียวกันอ่ะเราแยกคิดก่อน นะคะเพราะว่าขึ้นชนิดแบบไหนแล้วก็ต้องลงชนิดนั้นอ่ะห้ามข้ามไม่ใช่ว่าไปขึ้นลิฟต์โดยสารแล้วก็จะไปลงลิฟต์บรรทุกอย่างเงี้ยไม่ได้นะขึ้นอันไหนต้องลงอันนั้นก่อนนะ2คูณ2อันนี้เป็น4แล้วก็ลิฟต์บรรทุกกึ่งโดยสาร มันมีแค่ตัวเดียว ก็ขึ้นตัวเดียวลงตัวเดียวอันนี้ได้1วิธีนะคะเสร็จแล้วจำนวนวิธีทั้งหมดในที่นี้ NE ก็คือเหตุการณ์นี่แหละ NE ก็คือจำนวนเหตุการณ์ อันนี้ครูใส่เลยนะ ครูเข้าใจว่าเราดูคลิปมาแล้วนะ NE ก็คือเอาจำนวนวิธีใน ขั้นที่1ก็คือ16คูณขั้นที่2คูณขั้นที่3ก็คือมันมีลิฟต์อยู่3ประเภท เราต้องขึ้นทั้ง3ประเภทนี้ค่ะ ขึ้นให้ครบว่างั้นเถอะ ต้องขึ้นให้ครบทั้ง3ประเภทนี้นะ จำนวนวิธีก็เลยจับคูณกัน มันจะตอบ
64
64นะคะ NE ใช่ NE เป็น64ซึ่งไอ้ข้อก่อนๆหน้านั้นมีใครสงสัยอะไรไหมอ่ะ ที่ครูให้เราดูคลิปอันที่แล้วอะค่ะ เราได้เขียนตามอยู่เนาะ มันอยู่หัวข้อเรื่องเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ก็คือเซตของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะเรารู้จัก sample space ไปแล้วเนาะ sample space มันจะเป็นอันใหญ่นะแล้วก็เหตุการณ์จะเป็นอันที่มันเล็กลงมา เล็กลงมาจาก sample space นี่แหละนะ อันนี้เรียกว่าเหตุการณ์ คราวนี้เรามาดูหัวข้อความน่าจะเป็นค่ะเดี๋ยวครูจะให้เราส่งหน้านี้ด้วยนะเราเขียนไว้ให้เรียบร้อย คราวนี้มาดูหัวข้อความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า probability of event นะ เขาก็เลยใช้ตัวย่อตัว P ไง เนาะ P แทนเหตุการณ์ ไม่ใช่ P แทนความน่าจะเป็น P วงเล็บ E ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั่นเองนะเหมือนแบบว่า ความน่าจะเป็นที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อย่างเงี้ย ล่าสุดใครรู้ข่าว จังหวัดเราใช่ไหม
ไม่
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ใช่
333 ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับจังหวัดเราติดโควิดครับ
เป็นญาติใครหรือเปล่า ฮะ
ไม่ใช่ญาติผมครับ
ใช่อยู่ ไม่ใช่ญาติครูเหมือนกันค่ะ อ่ะในที่นี้ก็ ความน่าเนี่ยอันนี้แหละมันก็คือเรื่องความน่าจะเป็นนะคะคือโอกาสมันน้อยมากคนที่จะถูกลอตเตอรี่เนี่ยออกไหมไม่งั้นคนก็รวยทั้งประเทศแล้วสิถูกไหมคะแปลว่าความน่าจะเป็นของการถูกลอตเตอรี่เนี่ย คือเลขลอตเตอรี่เนี่ยมันมีตั้งกี่หลัก6หลัก
หลักครับ
6หลัก
หลักครับ
ซึ่งความน่าจะเป็นมันเยอะมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันน้อยมากที่จะถูกใช่ไหมคะ
หลัก
PE เท่ากับ NE ส่วน NS ค่ะ สูตรนี้เนาะ PE เท่ากับ NE ส่วน NS เมื่อ NE คืออะไร เมื่อ NE คืออะไร
จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ อี
ใช่จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ NE คืออะไร
NS ไม่ใช่
ครูเขียน
ว่ามัน NE มัน
เหรอครับ
NE ส่วน NS ไม่ใช่เหรอ
NS NS ครูเขียนผิดค่ะครูเขียนผิด
ครับ อันนี้ปุ่มตัวอย่าง
ใช่ใช่ NS โอเคอ่ะถูกแล้วค่ะเนี่ย NE ส่วน NS ซึ่งความน่าจะเป็นในที่นี้มันจะมีค่าความน่าจะเป็นอยู่ไม่ได้เยอะนะคะ ความน่าจะเป็นมันจะอยู่แค่นี้ 0 กับ 1 อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 แค่นั้นมันจะไม่มีว่าความน่าจะเป็นเท่ากับ 2.8 อย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ความน่าจะเป็นเขาจะเทียบแค่นี้พอ เอาคราวนี้มาดูความหมายหน่อย PE คืออะไร PE ก็คือ PE เท่ากับ 0 หมายถึงว่าเหตุการณ์นั้นอ่ะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเลย เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ คือความน่าจะเป็นเท่ากับ0เลยนะ ความน่าจะเป็นเท่ากับ0นะ หรือ PE เท่ากับ1อย่างเงี้ยหรอ หมายถึงเหตุการณ์นั้นอ่ะเกิดขึ้นแน่นอนเลยชัวร์ๆอันนี้คือ PE เท่ากับ1นะคะ ค่า PE จะอยู่แค่นี้นะ PE จะอยู่แค่นี้ เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ0แต่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ1โอเคนะ อ่ะคราวนี้ข้อหนึ่งครูจะให้เรา เดี๋ยวสุ่มอ่านโจทย์แล้วกันนะคะ เลขที่18กอไก่ถึงไหมอ่ะ ถึง เปิดไมค์แล้วหนูก็อ่านโจทย์เลย
สิรินนำเสื้อผ้าใส่เครื่องซักผ้า มีเสื้อเชิ้ตหกตัว เสื้อยืดแปดตัว กางเกงเก้าตัว และกระโปรงสี่ตัว เมื่อเครื่องซักเสร็จแล้ว สิรินจึงหยิบเสื้อผ้าออกมา โดยไม่เจาะจง ให้หาความน่าจะเป็นที่สิรินจะหยิบเสื้อผ้าชิ้นแรกได้
ความน่าจะเป็นที่ซิลินจะหยิบเสื้อผ้าชิ้นแรกได้เสื้อเชิ้ตนะคะมันจะมีข้อย่อยเนี่ยนะ มันจะมีข้อย่อยคราวนี้เรามาดู NS แปลว่าเวลาเราซักผ้านึกออกไหมซักผ้าเนี่ยเราก็จะเอาเสื้อเอากางเกงเอาเสื้อยืดอะไรโยนใส่ ในเครื่องซักผ้าใช่ไหมล่ะ มันก็คือจะรวมกันอยู่ในนั้นถูกไหมคะดังนั้น NS ก็คือ จำนวน sample space ก็คือสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมดเราก็จะเอาไอ้พวกนี้แหละ เอาเสื้อเชิ้ต6เสื้อยืด8กางเกงกระโปรงนี่แหละค่ะมารวมกัน มันจะเป็น NS นะเมื่อ S แทน sample space sample space ก็คือ ผลลัพธ์ที่สามารถเป็นไปได้ใช่ไหมคะจับบวกกันทั้งหมด มันก็จะเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่หรอ
27ครับ
บวกกันหมด เป็น27เป็น27เสร็จแล้วเราต้องมาสมมุติด้วยเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันมีหลายอันนะคะเราก็บอกว่าให้ NE แทนเหตุการณ์เราต้องเขียนลงไปด้วยนะให้ E 1ไม่ใช่ NE ให้ E 1แทนเหตุการณ์ที่ซิลินจะหยิบชิ้นแรกได้เสื้อเชิ้ตนะ เราสมมติตัวแปรก่อน เราจะได้ว่า NE 1ใช่ไหมคะเราก็ไปดูว่าเอ๊ะเจ้าเหตุการณ์ที่ซิลินจะหยิบได้เสื้อเชิ้ตเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ไปดูเสื้อเชิ้ตมันมีมาให้ 6ตัวใช่ไหมคะแปลว่า NE 1เท่ากับ6นะ เขียนลงไปก่อนในสูตรอย่างนี้ เสร็จแล้วสูตรความน่าจะเป็นนะคะ PE 1มันจะมีค่าเท่ากับ NE ในที่นี้มันเป็น E 1เนาะ NE 1ค่ะส่วน NS สูตรมันว่าอย่างนี้เราก็แทนค่าไปเลย NE 1รู้แล้วว่าเป็น6 NS เป็น27นะ เราสามารถตัดทอนตัวเลขได้6ส่วน27มันก็คือ เอา3หารสิ
2 2 9
ใช่2ส่วน9ลูกนี่มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะแปลว่าความน่าจะเป็นเราก็ทำท่าเขียนตอบข้างล่างหน่อยนะความน่าจะเป็นที่ซีลินจะหยิบได้ชิ้นแรกเป็นเสื้อเชิ้ตเท่ากับ2ส่วน9นั่นเองนะ ก็เสร็จแล้วสำหรับข้อ1นะข้อ1ได้เนาะเขียนไว้ใครเขียนไม่ทันเราแคปหน้าจอไว้นะคะเพราะว่า40นาทีมันตัดครูอัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวครูจะส่งให้ดูด้วยนะคะ ครูอัดคลิปไว้ให้เราเนี่ยอยู่ อ่ะ ข้อ2นะคะเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้เสื้อผ้าชิ้นแรกเป็นกางเกง ก็จะคิดคล้ายๆไอ้ข้อ1นั่นแหละค่ะ เราก็ให้ e 1แทนเหตุการณ์ที่ซิลินหยิบได้กางเกง ในที่นี้ดูโจทย์ซิกางเกงมันมีให้เท่าไหร่อ่ะ กางเกงมีให้เท่าไหร่นี่ดูสิ กี่ตัว
9ครับ
9ตัวโอเค แปลว่า NE 2เป็น9นะเสร็จแล้วให้หาความน่าจะเป็นค่ะ PE 2เท่ากับ NE 2ส่วน NS ค่ะ ส่วน NS มันจะเป็นตัวนี้ เราก็แทนค่าลงไป NE 2ก็คือ9 NS จะใช้ตัวเดียวกันกับ ข้อ1เมื่อกี้เลยนะคะ NS มันเป็นของข้อนี้ก็เป็น27 9ส่วน27หารลงตัวไหมเนี่ย
ลง
ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่มันจะเป็นเท่าไหร่หรอก
1/3
1ใช่แปลว่า
ส่วน
PE เท่ากับ1ส่วน3ถูกต้องนะคะ ก็ความน่าจะเป็นเท่ากับ1ส่วน3นะคะอันนี้เราใช้สัญลักษณ์ละกันไอ้ตัวนี้นะ PE 2เท่ากับ1ส่วน3อันนี้แล้วเนาะ เราทำท่าเขียนตอบแบบเต็มรูปแบบแบบข้อ1ไว้ให้ดูแล้วนะ ต่อมา ไปเร็วนะข้อ3หาความน่าจะเป็นที่หยิบได้ชิ้นแรกเป็นเสื้อยืดหรือกระโปรง คำว่าหรือเนี่ยเราต้องตีความ ให้เข้าใจเลยคำว่าหรือเนี่ยแปลว่าได้เสื้อก็ได้ได้กระโปรงก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้น NE 3เนี่ยเราจะเอาจำนวนเสื้อให้มามีกี่ตัวคะ
เสื้อมีหก ไม่ใช่เสื้อมีแปดครับ
อ๋อเสื้อยืดเขาบอกเสื้อยืดเนาะ
เสื้อยืดมีแปด
หยิบได้เสื้อยืดหรือกระโปรงคุณครูตกคำว่ายืดค่ะเสื้อยืด เสื้อยืดหรือกระโปรง เพราะว่าเสื้อมันมีเสื้อเชิ้ตด้วยใช่ไหมเสื้อยืดหรือกระโปรง แปลว่าเสื้อยืดน่ะมี8แล้วก็กระโปรงมี4ใช่ไหมคะ แปลว่า NE 3เนี่ยเป็น12เนาะ ดังนั้น PE 3เท่ากับ NE 3ส่วน NS NE 3ได้แล้วว่าเป็น12ค่ะ ส่วน NS ก็คือ27ตัดทอนให้หน่อยว่ามันได้เท่าไหร่เนี่ย เอาอะไรตัดเอา3 3ตัด
4/9
ตอบ4ส่วน9ถูกต้องนะความน่าจะเป็นของข้อนี้ก็เป็น4ส่วน9ได้เนาะ22กอยู่ไหมอ่ะ22กอยู่ไหมคะอ่านข้อ2จ้ะอ่านข้อ2ค่ะ
อยู่ค่ะ
อ่านจุด
ไพ่สำรับหนึ่งมี52ใบ ธนาสุ่มหยิบไพ่หนึ่งใบ ให้หาความน่าจะเป็นที่หยิบไพ่ได้
โอเคค่ะปิดใหม่ ในที่นี้ไพ่สำรับหนึ่งอันนี้เขาพูดถึงแค่สำรับเดียวนะมันจะมีทั้งหมด52ใบถูกไหมแล้วไพ่หนึ่งสำรับมันมีอยู่กี่ดอก โพดำโพแดงอันเล็กดอก มีกี่ดอก
ไม่รู้ครับไม่ได้เล่นไพ่
สี่หรือเปล่า
สี่
ไม่ได้เล่นไพ่แต่เราก็เคยเรียนความน่าจะเป็นมานะ ในที่นี้มันมีอยู่4ดอกเนาะมี โพแดงโพดำข้าวหลามตัด
ตัด
ดอกจิก ใช่แล้วแต่ละดอกมีไพ่กี่ใบ
สองเอ้ย
สาม
ใบ
เท่าไหร่
สามหรือเปล่าคะ
โอ๊ะ อะไรวะ
สำรับหนึ่งมันมี52นึกออกไหมลูกมันมี 4 ดอก
13 ใบค่ะเพราะว่าแบ่งเป็นสี่ใบ
สามค่ะ 13
ใช่ใช่ใช่ก็เ
13 ค่ะ
13ค่ะ
อาหารใช่ลูก ก็เอาหารใช่ไหมล่ะแปลว่าแต่ละดอกมี13ใบใช่ไหมคะแปลว่าไพ่ข้าวหลามตัดเนี่ย ถ้าคือในสำรับ52ใบคือเราหยิบขึ้นมาปุ๊บโอกาสที่จะได้ไพ่ข้าวหลามตัด เอา NS ก่อนนะเดี๋ยว NS เป็น52ใช่ใช่แปลว่า
13 ค่ะ
E 1ที่จะได้ไพ่ข้าวหลามตัดก็คือ13ถูกต้องนะเลข13เขียนเลข13ก่อน13ใบนั่นเอง NE 1คือ13ค่ะดังนั้น PE 1มันจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือ NE ส่วน NS ใช่ไหม13ส่วน
52ได้1/4ค่ะ
ใช่ ใช่ตัดทอนได้1ส่วน4ถูกต้องโอเค ข้อนี้ตอบ1ส่วน4แบบเบาๆนะ ง่ายเนาะ มา กูจะสอนถึงสักข้อ3ก็พอแหละ นะ โอเคนะ คราวนี้อีก2ข้อย่อยค่ะคุณครูขอให้เราคิดก่อน2ข้อย่อยนี้แหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะสุ่มเลขที่ให้ตอบเด้อ
เว
ดูโจทย์อันนี้แล้วก็ทำ บ้าโอ๋ยเรา จะได้ไม่ง่วงอ่ะ ทำเด้อ2ข้อนี้นะลูก
ฟังหรอ
ให้เวลาอยู่ลูกสัก2นาที คิดได้อ่านโจทย์ก่อนไม่มีอะไรยากเย็นแสนเข็ญหรอก ไพ่แหมไพ่หรือเราก็จับไอ้2ตัวนี้เราบวกกันเนี่ย จำนวนไพ่ของไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวเนี้ย เอาใบแค่นี้แหละ ทำก่อนไม่ยาก2นาที1ก10ค1ก10คอ๋อ ผู้โชคดีนะ พร้อมไหม1ก เสร็จยัง
ครับครับ
ครับ ตอบ NE 2ว่าอะไรลูก
สี่หรือเปล่าครับ
NE 2น้อยกว่านั้น หยิบได้ไพ่แจ็คโพดำ
สอง
หรือเคโพแดงแปลว่ามันมีแค่ แจ็คโพดำมันก็มีใช่ใช่มันก็มีแค่ใบเดียว
สอง
เคโพดำเคโพแดงก็มีแค่ใบเดียว ก็บวกกันเป็น2ใบแปลว่า NE เป็น2 NE เป็น2อ่ะคราวนี้ตอบ PE ใช่ไหม1ก้อนแหละ P ดังนั้น PE เป็นเท่าไหร่
สอง
2ส่วนอะไร
2ส่วน52หรือเปล่า
ใช่ใช่เอาตัดทอนให้หน่อยได้เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งส่วน26
1 ส่วน ถูกต้อง อ่ะ ตอบแบบนี้ โอเค หนึ่งก็ตอบเสร็จแล้ว ได้เนาะ คนอื่นที่คิดไว้ก็ถูกใช่ไหมลูกก็ได้ตามนี้เนาะ ได้ไหม ได้นะ มา10ขอค่ะลูกข้อ3 NE 3เราได้เท่าไหร่เอ่ย เลขหลักเดียว ได้ยังอ่ะ ใคร10ขออยู่ไหมส่งเสียงหน่อยอ่ะ อยู่ไหมอ่ะ
อยู่ค่ะ
อยู่สิเพราะว่าแชทหนูบอกโอเค NE 3หนูว่ามันเป็นเท่าไหร่อะลูก7โอ้อีก10 นาทีหมดเวลา7 8 9 10 7 8 9 10แปลว่ามันมีอยู่4อ๋อโอเคใช่
8ค่ะ
มันมีอยู่4ใช่ไหมคะ มันมีอยู่4ไอ้เลขนี้มีอยู่4อัน เสร็จแล้วที่ไม่ใช่โพดำหรือดอกจิก แปลว่าเราตัดโพดำกับดอกจิกออกใช่ไหมคะ ใช่ไหม แปลว่ามันก็จะเป็น4ใบเนาะ4 4 16 16แต่ว่าเราตัดอันที่มันเป็นโพดำกับดอกจิกออก ก็คือตัดออกลบ8นะคะ แปลว่า NE 3ก็จะมีแค่8ใบนะคะ8ส่วน PE ก็จะตอบว่าอะไรนะลูก8ส่วนอะไรนะ
52ค่ะ
ตัดทอนตัวเลขให้หน่อย ได้เท่าไหร่ เอา4ตัด
2/13ค่ะ
ถูกต้อง2ส่วน13นะคะ ข้อนี้ตอบ2ส่วน13โอเคนะข้อ3ข้อ3อยากได้ยินเสียงผู้ชายเอาเลขที่เท่าไหร่ดี6 6ขอยังเป็นผู้ชายอยู่ป่ะไม่รู้ผู้ชายผู้หญิงก็ได้เอา 6 ขออ่านหน่อยครับครับอ่านเลย
ครับผมขอเป็นผู้ชาย ครับผม ณดาสมัครแพ็กเกจชมซีรีส์ทางออนไลน์ซึ่งมีซีรีส์ไทย 24 เรื่อง อังกฤษ 17 เรื่อง อเมริกา 51 เรื่อง เกาหลี 20 เรื่อง และญี่ปุ่น 16 เรื่อง ระบบจะสุ่มแนะนำซีรีส์ที่น่าสนใจประจำวัน ให้หาความน่าจะเป็นที่ระบบจะสุ่มแนะนำซีรีส์หนึ่งเรื่องให้ณดาครับ
โอเค อ่ะ อันที่หนึ่งก็คือสุ่มให้ได้เป็นซีรีส์ไทยเท่านั้นนะ ซึ่งซีรีส์ไทยเท่านั้น โอเคนะ อันนี้ให้เป็น E1 นะแทนเหตุการณ์ที่สุ่มได้ซีรีส์ไทย เสร็จแล้วเราก็มาดูอันนี้ค่ะ NS เรามาหา NS ก่อน คือซีรีส์เนี่ยมันมีทั้งหลายประเทศ ใช่ไหมคะ มีไทยด้วย มีอังกฤษด้วย มีอเมริกา มีเกาหลี มีญี่ปุ่นนะเราก็จะเอาตัวเลขซีรีส์ไอ้พวกนี้แหละ คนเพิ่งขอเข้ากันไหมอ่ะเอามาบวกกัน 24 บวก 17 บวก 51 บวก 20 บวก 16 เท่าไหร่เนี่ย จะบวกกันทั้งหมดเป็น
128ครับ
โอเค128นะคะแปลว่า NS เป็น128เสร็จแล้วคราวนี้ซีรีส์ที่เขาสุ่มได้ก็คือเอาซีรีส์ไทยใช่ไหมซึ่งซีรีส์ไทยมันมี24ใช่ไหมคะแปลว่า NE 1เป็น24ใช่ไหมดังนั้น PE 1เท่ากับ NE ครูแทนด้วยตัวเลขเลยนะส่วนด้วย NS ค่ะ ก็จะเป็น24ส่วน128ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาอะไรหารดี8ไหมลงตัวไหม8 3 24 8อะไรได้128อ่ะ16ตอบ3ส่วน16นะข้อนี้ตอบ3ส่วน16โอเคนะ เดี๋ยวครูจะเอาถึงข้อ3ก็พอนะคะเพราะว่าอีก7นาทีจะหมดเวลาแล้วนะคะ ข้อ2นะคะก็คือซีรีส์อังกฤษหรือซีรีส์อเมริกาคำว่าหรือนี่นะ แปลว่าอังกฤษก็ได้อเมริกาก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้น NE 2เราก็จะตอบว่า ใครเขียนไม่ทันเราแคปเอานะคะแล้วก็ไปเขียน NE 2ในที่นี้ก็คือ อังกฤษเนี่ยเขาจะมีอยู่เท่าไหร่นะ17ใช่ไหม17เรื่องแล้วก็อเมริกา51ใช่ไหมคะเราก็จับบวกกัน แปลว่า NE ของเราอ่ะเป็น บวกกันเป็น68เนาะ PE 2ก็เลยได้68ส่วน NS ของข้อเมื่อกี้เท่าไหร่นะ128เนาะ128นะคะเสร็จแล้วเราก็มาตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เอาอะไรหารนะ อะไรหารลง
สี่หรือเปล่าครับครู
4เหรออ่ะลอง4 1เป็น4 4อะไรดี28 4 7 28โอเคเอา4หาร4 3 12 4 2เป็น8โอเค อ่ะ17ส่วน32เศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะ ข้อนี้ตอบ17ส่วน32แหละถูกแล้วนะ ต่อมา E 3นะคะให้ E 3แทนเหตุการณ์ที่ระบบสุ่ม ได้ซีรีส์ต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่น ในที่นี้ ซีรีส์ต่างประเทศเนี่ย คือเขาไม่ได้บอกว่านาดาเป็นคนประเทศอะไรใช่ไหมคะ ในที่นี้เนี่ย คำว่าซีรีส์ต่างประเทศเนี่ยเรา จะต้องเอาไทยมารวมอยู่ด้วยนะ เราจะต้องเอาไทยมารวมอยู่ด้วยคือจะเว้นอันเดียวก็คือซีรีส์ญี่ปุ่นอะที่ไม่เอานะเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้บอกว่าคือตอนนี้เราเป็นคนไทยเฉยนะคือเขาไม่ได้บอกว่านาดาเป็นคนไทยสมมตินาดาเป็นคนประเทศลาวเนี่ย แปลว่าซีรีส์ต่างประเทศเนี่ยซีรีส์ไทยก็ถือเป็นซีรีส์ต่างประเทศของนาดาถูกปะล่ะ ใช่ไหมคะถ้าโจทย์ไม่ได้แจ้งอะไรมาชัดเจนเราก็ตีความว่า ต่างประเทศเนี่ยก็คือ รวมไทยไปด้วยเลยนะ แปลว่าเราก็จะรวมมาตั้งแต่ ประเทศไทยนะคะ บวก อะไรอะพวกเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
เอา128 ลบ
อ๋อ ญี่ปุ่นไม่เอา เอา128 ลบ
128 ลบ16
ญี่ปุ่นออกก็ได้ ได้ค่าเท่ากันนะ ได้ค่าเท่ากันแต่ว่า หลักการคิดมันก็เป็นถ้าคิดลัดก็ใช่แบบนั้นแหละนะแต่ว่าถ้าใน การเขียนเนี่ยเราจะ ต้องแจกแจงว่ามันมีอะไรแล้วก็เอามาบวกบวกกันนั่นแหละแต่วิธีคิดลัดก็คือเอาทั้งหมดอะ128ลบออกด้วยญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะก็ได้เท่ากันตัวนี้แหละนะไม่มีปัญหาได้หมด ต่อมา PE 3เราก็จะได้เป็น112ส่วนด้วย128นะซึ่งในการหาความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะต้องตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะ ด้วยนะในที่นี้เอาอะไรตัดเมื่อกี้อะ
16 ครับ
เอาอะไรตัดเอ่ย โอ้16เหรอ16อะไรได้112นี่
16 7หรือเปล่าครับ
16 7 16คูณ7 7 6 42โอเคใช่16 7อ่ะ ส่วนด้วย
ส่วน 8
16 อะไรร้อยได้128 ส่วน8อ่ะโอเค
16 8
โอเคอ่ะเพื่อนบอก7ส่วน8ถูกต้องตามนี้แหละ นะคะ ได้เนาะเราก็ได้ถึงนี้แหละ เอาถึงแค่นี้ก่อนนะคะแปลว่า เราต้องเขียนลงในเล่มให้เรียบร้อยเราได้เอาเล่มกลับบ้านอยู่ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยเขียนเลขที่มา เขียนเลขที่มาแต่ละมุมมุมมุมเราก็ส่งมาตั้งแต่หน้านี้เลยเพราะว่าครูให้เราส่งรวมนะคะตั้งแต่หน้า116 116ถึง122เราถ่ายรูปมาเลย116 116ถึง122ถ่ายรูปมาเขียนเลขที่ทุกหน้าแล้วก็ส่งมาในกลุ่ม พิมพ์ชื่อเลขที่เหมือนเดิมนะคะส่งมา เรื่อยๆเลยนั่นแหละภายในวันนี้ ช่วงทำเสร็จก่อน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรก็ส่งมานะ ส่งมาในนี้ก่อนนะแล้วก็ส่วนการ สอบ midterm เนี่ยครูไม่สอบแบบออนไลน์เพราะมัน ไม่สามารถทำให้มันไอ้นี่ได้นะ ให้มันแบบ มันก็ไม่สู้การสอบอยู่ในห้องอะแหละ เอาเป็นว่าให้สถานการณ์ปกติเราค่อยไปสอบในห้องแล้วกันเนาะแล้วก็ หรือถ้ามันนานมากครูอาจจะให้เราทำงานเพื่อเอาคะแนนส่งนะแทนการสอบ midterm เอาทั้งหมดอย่างเงี้ยอาจจะแบ่งบางส่วนแล้วก็เปิดเทอมไปเราค่อยไปสอบทีเดียวอะสอบเรื่องไอ้หลักการนับแล้วก็ความน่าจะเป็นด้วยเลยสอบรวบยอดทั้งบทเลยใหญ่ๆ อาจจะเก็บแบบ20คะแนนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วครูจะแจ้งเนาะอันนี้เราก็เรียนไปด้วยก่อนซึ่งวิชาอื่นๆมีคุณครูเนี่ยเขานัดสอบไหมอะ สอบยัง
มีเรื่อยๆ
มีสอบไหมเปิดสอบ
สอบบ้าง
บางวิชาครับ
คุณครูเขาสอบแบบไหนหรอคุณครูเขาสอบแบบไหน
เขา
Google
ฟอร์มหรือเปล่าส่วนใหญ่ Google Form
แต่ฟอร์ม Google Form
อ๋อ Google Form สอบใน Google Form แล้วก็ส่งมาอย่างนี้เหรอ มันลอกกันได้ไหม
ไม่ได้
ก็ได้ครับ
ไม่ได้
ลอกไม่ได้
ก็ได้ค่ะ
บอก
บางอันมันมีเฉลยข้อที่ถูกอยู่ข้างล่างกับบางอันมันไม่มีอะค่ะครู
ทำได้ไม่ใช่เหรอที่แม่เฉลยส่ง
อ๋อ มันก็สามารถหลุดเฉลยมาได้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะมันยังไม่ใช่วิธีที่มันจะสามารถ
มันเปิด
บอกได้ว่า
ปิดได้ครับว่ามันถูกหรือมันผิดครับมันเปิดปิดได้ครับ ตอนทำเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมนั่นแหละครูก็เลยโอ๊ยยังก่อนเดี๋ยวเปิดเทอมไปให้ได้ไปเรียนค่อยค่อยเก็บไม่ยากหรอกนะคะอันนี้เราก็อาจจะได้ให้ทำงานส่งเดี๋ยวค่อยจะแจ้งอีกทีนึงนะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เราก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาครูก็เก็บเป็นคะแนนงานเนี่ยลายเซ็นละ2คะแนน2คะแนนไปนี่แหละ เนาะเวลาจะหมดพอดีวันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะบอกในแชทแหละว่าให้ออนไลน์วันไหนยังไงเนาะ
ไม่ต้องทำข้อสี่
วันนี้แค่นี้ค่ะเด็กๆไม่ต้องค่ะไม่ต้องถึงแค่นี้พอถึงแค่นี้พอถึงแค่นี้พอไม่ต้องทำเอาไว้ทำครั้งหน้าเอาไว้ทำครั้งหน้า
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี
ครับครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ครับ